เรามาเริ่มจากกระดานแห่งโชคชะตา กดเข้ามาจะเจอหน้านี้นะ เป็นการเลือกรางวัล สี่ ชิ้น ตรงนี้ทุกคนยังไม่มี skin อะไรก็เลือกกันเลย เราจะเลือกชูเรนกระบี่ ส่วนถัดไปจะเป็นการเลือก skin Miracle เราก็จะเลือกมอทอสมูลาดแล้วก็ลอเรียวนะ ตรงนี้ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ เป็นของรางวัลแต่ละรอบที่เราจะได้รับ ถ้าเราเดินบนกระดานครบหนึ่งรอบเราก็จะได้รับ skin สกัดไปเลยถาวร ถ้าเราเดินครบสองรอบเราก็จะได้เป็นอีโมจิถาวร ถ้าเราเดินครบสามรอบเราก็จะได้ skin ตามที่ทุกคนขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราเดินครบห้ารอบก็จะได้บัตรลดหนึ่งร้อยคูปอง ถ้าเราเดินครบแปดรอบเราก็จะได้ skin ตรงนี้ไปเลยนะคะ และทุกคนจะเห็นข้างล่างนะคะ ปุ่มสีเขียว รับตั๋วและรางวัลอื่นๆได้ที่นี่ พอจิ้มเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีรางวัลให้เรารับนะ ถ้าเราเติมสะสมครบ รางวัลจากการเติมคูปองสะสมก็จะเป็นตั๋วในการเล่นกระดานโชคชะตา คัมภีร์ธรรมดา แต้ม Valor Pass คัมภีร์ขั้นสูง แล้วก็พวกหินที่เอาไว้อัพอีโวแล้วก็ชิ้นส่วน rune รวมไปถึงคูปอง ก็ตามภาพเลยนะคะ ยอดสูงสุดในการเติมสะสมแต่ละวันนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง จะถูก reset ทุกวันนะคะ ส่วนใครที่พื้นที่ในคลังในกระเป๋าเต็มนะคะ อย่าลืมเคลียร์กระเป๋าก่อนมากดรับของรางวัลหรือเล่นกิจกรรมนะคะ ไม่อย่างนั้นของรางวัลอาจจะสูญหายได้ เดี๋ยวเรามากดรับของรางวัลจากการเติมสะสมกันก่อนเลย ก็กดรับให้ครบทุกช่องเลยนะคะ เพราะว่าเราเติมเต็ม limit ของวันนี้เลย โอเค ครบแล้ว ตอนนี้เรามีตั๋วในการเล่นอยู่ สิบสี่ ครั้งนะคะ ก็จะกดเล่นเลยนะ ครั้งแรกเราได้ ห้า คะแนน ตกที่เพชรแดงนะคะ ถ้าเราทอยได้ สอง คะแนน เราก็จะเราก็จะตกที่ skin มูลาดเราก็จะได้มูลาดไป อ๋อ ห้า คะแนนค่ะทุกคน อืมลืมบอกทุกคนว่าเราสามารถดู rate การ drop ได้จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย วิธีการเล่นและ rate การ drop ก็ต่อค่ะ ห้า คะแนน กดต่อค่ะ หนึ่ง คะแนน กดต่อค่ะ ห้า คะแนน วันนี้เราเติมปองไปแค่ สี่พัน ปองนะทุกคน เพราะว่าเราจะเก็บเอาไปเติมทุกวันอะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปการสุ่มเซนอิสึ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเติมเพิ่ม แต่ถ้าได้ก็ไม่เติมเอาไว้เติมพรุ่งนี้เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการเล่นตรงนี้ ครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ เราก็จะได้รับ skin สกัด ไปต่อนะ แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้สุ่มบ่อยๆอะเล่นตรงนี้แค่สองรอบก็พอแล้วนะคะทุกคน เอาแค่ skin สกัดกับอีโมจิรอบที่สองถาวรจะได้สองอีโมจิเลย หรือไม่ก็เล่นสามรอบก็ได้ ถ้าใครยังไม่มี skin epic หรือฮีโร่ตรงที่มันขึ้นนะคะ รอบที่สามกดต่อเลย ได้ยากนะคะทุกคน เพราะว่า rate การ drop ไม่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะจากที่เราไปดูมาแล้ว อือหือ เฉียด อลิสเธอทำฉันเสียใจ ไหนหนึ่งซิหนึ่ง <laughs> ยากมาก ตกมาในช่องเดิมๆ ทุกคนอย่าไปหวัง skin ที่อยู่ในหน้ากระดานมากนะคะ เพราะว่าโอกาสได้ยากมาก มันไม่ได้การันตีอะส่วน skin หรือของรางวัลที่การันตีจริงๆ ก็คือ skin ที่เล่นครบรอบข้างล่างตรงนี้ ก็กดรับได้เลยนะคะ รอบที่หนึ่งได้รับสกัด รอบที่สองได้รับอีโมจิ ส่วนยอดสะสมในการเติมก็รอวันใหม่นะคะ ค่อยรีสำหรับคนที่เติมเต็ม limit แล้ว เราก็จะไปรับกันเลย รอบที่หนึ่งการันตี skin สกัด รอบที่สองการันตีอีโมจิ เราจะไปใส่ให้ทุกคนดูนะ ขยับนิดหน่อยนะคะ ตรงปีก แล้วก็ตรงข้อมือ ส่วนอันนี้ไม่ขยับนะคะ แล้วก็เป็นของรางวัลที่เราได้รับจากการเติมสะสมแล้วก็เดินตกช่องกระดาน เป็นเพชร หินเลื่อนขั้น คูปอง เราจะยังไม่กดเปิดนะคะ แต้มมอลพาร์ต แต้มมอลพาร์ตเวลขึ้นไวอยู่นะทุกคน เมื่อกี้มีคัมภีร์ทั่วไปด้วยนะคะ ที่เป็นคูปองเราจะยังไม่กดเปิดนะคะ ถ้าเราไม่กดเปิดคูปองกล่องคูปองก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะคะ สามารถกดขายทิ้งได้นะ ทุกคนก็ระวังล่ะ ไปกดขายหนึ่งทองมันก็จะไม่คุ้มนะ กดรับมาแล้วนะคะ คูปองก็เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ คูปอง ส่วนกิจกรรมเซอิสึใครอยากดูเราสุ่มก็ติดตามคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดใจ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย